สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่ออีกแล้วครับมื้อนี้ได้ หมกหน่อไม้กับ หมกปลีไก่แล้วก็ ปลานิลทอดมาเลยครับแซ่บๆเหมือนกัน
แซ่บๆกันครับ อืม ของแซ่บนี่หมกปลีไก่
เอ้ย หมกหน่อไม้ของแซ่บเหมือนกัน
อืม อืมข้าง
อืม ผักกับ ผักกระถิน
อืม ปลานิล
แซ่บหมกหน่อไม้ไหม
อ๋อ
อืม
ครับ
เจ้ามีพริกลูกโดดมาให้บ่พริกล้อ เหนียวตุยๆเลย
อืม อืม ครับ
แซ่บอยู่นี่ดูนิ้ว อืม อืม อืมจำเหี่ยวอืม เอาหนึ่ง เอาไปเลย
ผมครับ ไม่ได้กินโดนละหมกปลีไก่เนี่ย
อืม อืมแล้วขาดหินยุงลัง
มีผักกาดเทียมทำมา
แม่น
เดี๋ยวเบิ่ง
ใช้ถาดน้อยมื้อนี้มันก็เลยยัดกันอยู่
อืม
ถาดมันถาดน้อย ปลากระถิ่นอย่างงาม
อืม
ฝนตกมาใส่มัน ยอดอวบเลย คำไงวะนี่ เข้าปากลงมาเนาะ
อืม ดมคือเก่าแล้วพ่อ
แคนออน
อืม มาเป็นพวงเลยบักครั้ง
เขียพวง ข้างนอกฝนตกมั้งนี่ ครึ้มแต่เช้า
อืม
ฝนเทมารอบนึงล่ะ แต่มันเอาเนาะ
ครับ
เอาเลย มันมีลม
ลมมันสิมาจากไหนบ้านครับ อันนี้เบิด
เอาเห็ด ข้างต่างจังหวัดบ้านนอกเห็ดที่ออก
อืม
เห็ดบด เห็ดบดเห็ดโคน
อหย่างคือเห็ดบด
เห็ดโคนละ บ้านพ่อเห็ดบด
บ่ บอกเห็ดบดบ่เข้าใจเลย
มันบอกคนละอย่างกันนะ อืม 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 โอ้ขึ้นเหนียวแท้ ปลานิลตัวใหญ่นี่
ตัวละ61 60 บาท
เออแม่นตัวใหญ่แท้
อืมเขียว
จับสองมือลูก
อืม
กินบ่อยากเศร้าอีกแล้วเมนูนี้ มันแซ่บ
เมนูเจริญอาหาร หมกหน่อไม้ขายดี
ข้าวเบิดพูละ สองก้อนใหญ่ๆเลย ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆนะ
มันแซ่บเนาะ
กินแซ่บกระดาษชู่พอเลย แน่นอิ่มข้าวเหนียวแท้ๆ <laughs> กินเนื้อบ่เบิดหรอก ไว้เล่มต่อทีหลัง อ่ะ อิ่มมากันที่บ้านไปเนาะครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินด้วยนะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ